สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวซามาเซนต้าหรือหมาโล่นั่นเองนะ มีคนขอเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหมาโล่ตัวนี้ใส่ไอเทมอะไรบ้าง ใช้ไอเทมอะไรแล้วก็ปั้นยังไงนะคะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ไปดูกันเลย เลยนะสำหรับ ไอ ดี ของ เอฟ ซี คนนี้เนาะก็ขอบคุณมากที่ส่ง ไอ ดี นะมาให้รีวิวให้ยืม ไอ ดี รีวิวนั่นเองเนาะก็เขาอัพแบบเยอะมากแล้วก็หนักมากจริงๆนะคะทุกคนสำหรับซามาเซนต้าหรือหมาโล่นั่นเองนะคะก็เป็นท่าต่อสู้นะทุกคนแล้วก็อัพไปจนถึงโอ้โหสิบเอ็ดดาวโคตรเยอะเลยสิบเอ็ดดาวนะคะพลังอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยหนึ่งโอ้โหล้านกว่า สุดจริงๆนะคะทุกคนค่าความสนิทเขาอัพเท่าไหร่อ่ะโอ้เต็ม โอ้โหเต็มเรามาดูนิสัยเลย นิสัยเนี่ยจะเน้นเป็น damage กายภาพได้นะคะทุกคนเนี่ยนิสัยของเขาก็คือวง damage กายภาพหรือจะเน้นเป็นป้องกันนะฮะสำหรับเรื่องของอาวุธอะไรต่างๆเนาะ เรามาดูที่ค่าความสัมพันธ์ก่อนนะฮะทุกคนค่าความสัมพันธ์เนี่ยช่องแรกจะเป็น Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็มีเมโลเตต้านะฮะเมโลเตต้าเนี่ยก็จะเป็นร่างของแบบท่าต่อสู้เนาะ มีมาชาโดนะแล้วก็ระดับ S อีกสองตัวนั่นเองส่วนช่องที่สองเป็น เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีกบนะกบระดับ S นั่นเองโคบอนแล้วก็ไก่ไฟแล้วก็ฮัตซัมนะ ส่วนช่องที่สามจะ Damage Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มีธาตุไฟสองตัวแล้วก็มีลูคาริโอด้วยนั่นเอง ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็น Damage Reduction นะฮะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีเมกาบันกิระ shiny โซกาเลโอแล้วก็เมียวเมทอนนั่นเองนะของเขาครบสามช่องเนาะขาดช่องแรกนะฮะเขายังไม่ครบขาดมาชาโดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่อาวุธกันเลยอาวุธที่แบบทุกคนรอคอยเวลาใครที่แบบว่าเฮ้ยปั้นตัวนี้จะปั้นยังไงดีอันนี้เน้นเป็นแท้งเน้นเป็นหนาๆไปเลยนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนาะยิงแบบออก skill กด skill แล้วมันจะมีโล่กลางให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะฮะทุกคนก็จะเป็นแท้งที่แบบสามารถ support ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้อันนี้ก็เรามาดูที่อาวุธสีม่วงอาวุธสีม่วงจริงๆของมันก็คือมีชิ้นเดียวนะคะก็คือชิ้นนี้ชิ้นนี้มันจะเป็นแบบอัตราการบล็อกเนาะเพิ่มอัตราการบล็อกอะไรอย่างนี้นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะจากตรงนี้เน้นเป็นบล็อกนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะก็มีชิ้นเดียวนะคะที่จะแนะนำเนาะหรือถ้าใครไม่มีชิ้นนี้ไม่มีสีม่วงอ่าชิ้นที่เราแนะนำเนาะก็ใส่อันอื่นไปก่อนได้ใส่เป็นเลือดเป็นป้องกันได้นะฮะ มาดูสีทองกันบ้างสีทองระดับ Legendary ก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะ ห้าตัวตัวแรกก็จะเป็นเกราะตรงนี้นะเสื้อเกราะนะเสื้อเกราะเนี่ยจะเป็นแบบ Damage Reduction สิบ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องของป้องกันอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เรื่องอันที่สองก็จะเป็นตัวนี้ตัวกำไรตรงนี้นะ กำไรนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอช พี นะทุกคน ส่วนอันที่สามจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องของเลือดนะ เลือดแล้วก็ critical นะ ตัวที่สี่เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของบล็อกนะ อัตราการบล็อกอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวสุดท้ายที่จะแนะนำนะฮะ ตัวสุดท้ายเนี่ยคือเป็นอาวุธเฉพาะของซามาเซนต้าหรือเจ้าตัวหมาโล่นั่นเองก็คืออาวุธของมันเลยนะ ถ้าได้อาวุธนี้คือแบบสุดๆแล้วอะทุกคน แต่ก็ยากนะ ยากที่จะแบบเออได้มาเนาะของอันนี้นะ ก็น่าจะรอช่วงแบบอีเวนต์หรือกิจกรรมมันเข้านะ เออ มันก็จะเป็นแบบสายเติมซะมากกว่านั่นเองนะ นี่เป็นอาวุธเฉพาะของมันจริงๆ ถ้าใครได้มาก็อัพยาวๆได้เลยนะสำหรับอาวุธของซามาเซนต้านั่นเอง ใครไม่มีก็ใส่สีม่วงอันนี้ได้นะ เป็นแบบบวกอัตราการบล็อกนั่นเองเนาะ เรามาดู status ต่างๆบ้าง อันนี้เป็นสีส้มบวก C ถือว่าเยอะมาก แล้วก็การรี status ก็จะติด Perfect ที่ speed นะ แล้วก็กายภาพ Attack นั่นเอง แล้วก็ป้องกัน Defense นะ ส่วนอันอื่นๆก็เกือบนะ เกือบขาดอีกนิดเดียวก็จะแบบครบหมดแล้วนั่นเองเนาะ เรามาดู rune กันเลย rune ใส่อะไรสำหรับเจ้าตัวอ่าซามาเซนต้านะฮะซามาเซนต้าเนี่ยมันก็จะใส่ได้ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันเนาะ แล้วแต่คนจะใส่แบบสามชิ้นหรือหกชิ้นได้นะทุกคน อ่า อย่างแรกก็จะเป็น shield นะฮะ shield นะ อย่างแรกเป็น shield อย่างที่สองเป็นคิงคองนะทุกคน อย่างที่สองคิงคอง แล้วก็อย่างที่สามเป็น defense อ่า ตอนนี้สามอย่าง สามอย่าง แล้วก็สามอย่างนี้คือแบบจะใส่สองอย่างก็ได้ หรือจะใส่สามอย่างก็ได้นะคะ ก็แบ่งใส่เอาเนาะ จะใส่เป็นแบบสามสามสามก็ได้นะคะทุกคน ถ้าจะใส่สามอย่าง หรือว่าจะใส่เป็นแบบ shield หกอัน คิงคองสามอัน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน สำหรับในการใส่นั่นเองเนาะ ก็อันนี้เขาจะใส่เป็นแบบ shield อ่า shield สามชิ้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้อีก defense สามชิ้น อ่า ใส่เน้นเป็นสามสามสามนะ เขาใส่อย่างละสามนั่นเอง หรือใครจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบสามหกก็ได้นะคะทุกคนก็ตามนี้เนาะสามอย่างด้วยกันสำหรับเรื่องของ rune นั่นเอง มาดูที่เรื่องของชิปกันบ้าง สำหรับชิปเนี่ยจะใส่อะไรนะ ก็ชิปก็จะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกัน อยู่ที่การปรับใช้ของแต่ละคนแล้วกันเนาะ การปรับหรือการใส่นั่นเอง ตัวแรกชิ้นแรกก็จะเป็น Snake Soul นะ Snake Soul นั่นเองจะใส่สี่ชิ้นก็ได้นะ อย่างที่สองเป็นตัวนี้นะทุกคน แล้วก็อย่างที่สามจะเป็นฟองทอน ฟองทอนตัวนี้ แต่ของเขาไม่ใส่นะ ของเขาจะใส่เป็น Snake Soul สี่ตัว สี่ชิ้น แล้วก็อีกสองชิ้นจะใส่เป็นตัวนี้ อ่า ตัวนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องของชิปนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในการต่อสู้กันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเอฟเฟกต์ skill ของเจ้าตัวซามาเซนต้าหรือหมาโล่นั่นเองนะคะ ตัวสุดเท่ตัวนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็สำหรับซามาเซนต้าเราก็เอาลงบนสนามเนาะก็มาให้ดูเอฟเฟกต์สกิลนะ แต่ละสกิลจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะสำหรับ passive ของมันเนี่ยก็คือจะเป็นแบบโล่นะ ก็จะมีโล่แบบกลางแล้ว focus shield นะ เรียก focus shield นั่นเองนะ ก็มีอัตราการต้านทานนะและก็การอ่า damage อ่า attack จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์และ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์และได้รับ focus shield เป็น สอง เท่านะคะสำหรับ passive ของมันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสกิลหนึ่งกันเนาะสกิลหนึ่งของซามาเซนต้าเนี่ยก็คือเป็นการโจมตีแบบเดียวกายภาพนะฮะหรือ Attack เนาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเพิ่มอัตราป้องกันนะฮะของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์และ สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดเป็นเวลา สอง รอบนั่นเองนะ รับ focus shield อีก สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเรามาดูเอฟเฟกต์สกิลของซามาเซนต้ากันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย แรง คือถ้าตัวนี้ถ้าจะเอาไปเล่นในทีมก็จะไปเล่นแบบพวกของอ่าเจ้าตัวเมกาเดนซี่ได้นะทุกคนเมกาเดนซี่เมกาบันกิรัสอะไรเงี้ยเอาเป็นแบบตัวโล่หนาๆเออทีมหนาๆที่มีโล่ป้องกันหนาๆได้นะคะหรือจะเป็นเล่นเล่นท่าต่อสู้นะคะก็จะมีเมกามิวทูเอ็กเนาะแล้วก็แบบมีอ่าเจ้าตัวม้าน้ำนะอ่าเคลดิโอเนาะเคลดิโอที่เป็นระดับ S พัทที่เขาเคยทำคลิปไปเนาะอ่าก็มาดูที่สกิลสองกันเลยสกิลสองของมันเนี่ยก็คือจะเป็นสร้างความเสียหายแบบเดี่ยวเหมือนกันนะกายภาพหนึ่งร้อยแปดสิบนะเรามาดูเอฟเฟกต์กันปั๊บถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมสำหรับการแปลสกิลอะไรอย่างนี้เนาะก็ให้ไปแบบกดแปลใน Google ได้นะฮะทุกคนนะก็เราไม่แปลเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแบบจะแปลผิดเพี้ยนเดี๋ยวคนจะว่าเอาอีกนะฮะทุกคนเรามาดู ulti กันเลยนะฮะสำหรับ ulti ซามาเซนต้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างปึ๊บเทขนาดไหนจริงๆเราก็เคยรีวิวไปแล้วนะรีวิวแบบแบบคร่าวๆเราไม่ได้แบบแนะนำไอเทมหรืออาวุธอะไรต่างๆเนาะเออรีวิวในการต่อสู้แบบข้ามเซิร์ฟอะไรอย่างนี้ถ้าใครอยากเห็นก็กดลิงก์ใต้คลิปได้นะฮะสำหรับการต่อสู้แบบทีมอะไรอย่างนี้เนาะเออเราเคยทำไปแล้วนะมาเอ้ยยังไงเฮ้ยโอ้โหอย่างโหดเฮ้ยเท่มากแต่เท่าที่ดูเดี๋ยวคือแต่ละสกิลของมันก็เป็นแบบเดียวมาเลยนะเออมันไม่ได้มีแบบหมู่นะคะทุกคนอ่ะกดสกิลหนึ่งไปครับคือถ้าหนาๆจริงๆอัพเยอะๆจริงๆอ่ะเออโล่เนี่ยมันก็จะกลายตลอดนะมันเป็นแบบของ passive ของมันเนาะแล้วก็คือเอาลงยากมากพี่เคยเจอแบบ arena คือมีตัวนี้แบบเอาแทบไม่ลงอ่ะทุกคนตีไม่ได้เลยนะขนาดแบบพลังเขาน้อยกว่าของพี่อะไรอย่างงี้เนาะตีไม่ลงจริงๆนะสำหรับตัวนี้ไอ้ยิงดาวเยอะแบบสุดจริงๆนะอ่ะกด ulti ไปให้ดูเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างปั๊บ โคตรเท่อะ วิถ้ามันมีหมาดาบมาคู่กันน่าจะแบบโอ้โหสุดๆอะ คือมันอาจจะเล่นคู่กันไม่ได้หรือได้ก็ได้นะแต่ว่าเอ้ยถ้ามันยืนคู่กันมันจะแบบเพิ่มความเท่แบบ สุดๆเลย โอ้โหดูดิ โอ้ยโคตรโหด โหดถ้าเล่นเนี่ยโลกับโลนะโลแบบ เมกาเดนซี่แล้วโลแบบกำแพงหินอ่าของเจ้าตัวเมกาบันกราชชัยนี่อีกโอ้โห สุดจริงๆมากด ulti ไปเลย ปั๊บ โอ้โห ถ้าใครเป็นลูกรักก็เก็บไว้เลยนะฮะทุกคน ถ้าชอบก็เอาเหอะเออเล่นตัวที่แบบชอบแล้วอยากได้แล้วก็ดูทีมด้วยว่าเฮ้ย เราจะปั้นเป็นแนวไหนทางไหนนะก็มีตัวโล่เยอะมีโล่สองตัวสามตัวหรือมีทีมหิน ทีมต่อสู้อะไรอย่างงี้ก็เล่นเอาไปแบบเล่นคู่กันได้นะคะตัวนี้ก็จะเล่นแบบสายต่อสู้ก็จะมี อ่า มะน้ำอ่าก็จะมีแบบเจ้าตัวเมกาอะไรนะที่เหมือนเมกาสไนอ่ะเอลูเรโดอ่ะเออเล่นได้นะถ้าต่อสู้ด้วยกันเนาะ แล้วก็มีแบบเมกา มิวทูเอ็กนะสำหรับสายเติม ถ้ามีก็เล่นคู่กับตัวแบบ นี้ได้อ่าซามาเซนต้าได้นั่นเอง มาโลนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรากด auto ไปเลยแล้วกันนะมันจะได้แบบไวๆนะฮะ อันนี้เรามาให้ดูเอฟเฟกต์ skill แล้วก็แนะนำเรื่องของ item เรื่องของ rune เรื่องของอาวุธต่างๆแบบคร่าวๆเนาะ เออก็ในการแปลก็บอกไปแล้วนะว่าเอาไปแปลกันเอาเองได้นะ จะได้แบบเข้าใจหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราเอามาพูดเนี่ยมันก็จะงงๆนะฮะทุกคนในการแปลนั่นเองก็ขออภัยด้วยเนาะสำหรับเรื่องของการแปลนะ สดๆเจอเซตคอม แต่แอบเสียดายอ่ะมันหนาแบบมันถึกมันแบบเอาไม่ลงก็จริงนะแต่ว่าแต่ละ skill มันก็จะเป็นแบบเดี่ยวนั่นเองเสียดายที่มันเป็นแบบเดี่ยว ถ้า ulti แล้วแบบโอ้เป็นแบบหมูนี่น่าจะหายเกลี้ยง ปึ๊บ ยังไง เรียบร้อยเฮ้ยแต่พอ ulti สุดท้ายมันก็แบบหายหมู่เลยนะคะทุกคนก็มานี้นะสำหรับการรีวิวสกิลเอฟเฟกต์สกิลแบบคร่าวๆสำหรับถ้าชอบก็ เก็บเพชรรอเนาะสักสองหมื่นนิดๆรอตู้ข้างล่างนะคะทุกคนรอตู้ข้างบนก็ต้องเพชรเยอะๆนะถึงแบบ จะได้เนาะมีโอกาสที่จะได้แบบแข่งกับคนอื่นแต่ถ้าเขาเพชรคนอื่นเยอะกว่าเราเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ร่วงได้นั่นเองก็จะไม่ได้ตัว S พัทมานั่นเองสำหรับตู้ข้างบนเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวซามาเซนต้าหรือหมาโล่นั่นเองนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ